สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ลอง บะหมี่ถ้วยเกาหลีนะครับกิมจินะครับนุ่งชิมนะฮะ ยี่ห้อนี้ก็คุ้นเคยกันดีนะครับ ก็ลองดูครับนะฮะ ผมก็พยายามรีวิวพวกอาหารสำเร็จรูป ตามประเทศต่างๆนะครับเพราะว่า อย่างที่ว่าคือเราเดินทางแบบแบ็คแพ็คนะครับ ไปไหนก็ต้องบางทีก็ต้องฝากท้องไว้กับพวก ร้านสะดวกซื้อ convenience store ทั้งหลายนะฮะ แล้วก็ต้องเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย ก็คือไม่ได้ไปมี ตังไปเที่ยวเยอะแยะอะไรกับเขามากมายนะครับผมก็รายได้ก็แค่ประทังชีวิตนะฮะ นี่ก็มาชิมดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ แกะดูครับ อย่างแรก อันนี้เป็นซองซุปนะฮะ ซองซุป แล้วก็มีช้อนใส นะครับพลาสติกน่าจะดีกว่าพวก ดูพลาสติกดีกว่าพวกช้อน พลาสติกสีขุ่นนะฮะ ส่วนเครื่องต่างๆเนี่ย มีมาอยู่ในนี้ละนะฮะอากาศเย็นๆอย่างนี้เดี๋ยวผมทาน ดูนะครับตัวบะหมี่นี่ ดูจากนี้เนี่ย จาก <laughs> ประสบการณ์เนี่ยดูรู้เลยว่าต้องเส้นเหนียวนุ่มนะครับแล้วก็เกาหลีเนี่ยเขาจะชอบเส้นเหนียวนุ่มนะครับ จะเป็น เนื้อเนียนๆนะครับนะถ้าใครชอบแบบ ต้มให้มันชุ่มน้ำหน่อยนะครับแล้วก็ ปล่อยไว้นิดนึงนะฮะมันจะแบบเนื้อเนียนอร่อยนะครับนี่เป็นสไตล์ของเกาหลีเขาชอบทำกันแบบนี้ นะฮะ เดี๋ยวมาลองกันดูครับ นี่ก็ใส่ซองเครื่องปรุงไปแล้วนะครับ ออกมาแดงๆอย่างนี้นะครับ น่าสนใจครับรสกิมจิ แล้วกิมจิเนี่ย เกาหลีใต้เนี่ย แล้ว มีผักดองแบบอย่างเงี้ยผักดองกิมจิมีเป็นพันแบบเลยนะครับแล้วก็ จริงๆนะมันมีแบบย่อยอีกเพราะว่าตามบ้านเขาก็ทำกันเองตามท้องถิ่นก็มีลักษณะย่อยลงไปอีกนะ ก็ แต่บางอันเนี่ยกินแล้วเหมือนกับกินแกงส้มนะครับนะแกงส้ม พูดตรงๆเลยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้รสเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับดูเครื่องปรุงไม่ค่อยมี อะไรซับซ้อนมากนะครับนะฮะดูหน้าตาก่อน เนี่ยก็คือ ไม่มีพวกน้ำมันไม่มีอะไรอย่างอื่นเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมรอน้ำเดือดเนี่ยได้ยินเสียงน้ำเดือดนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเทลงเนี่ย ก็บอกตามตรงครับตอนแรกเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รีวิวอะไรพวกนี้นะครับ หลายที่ก็ผ่านไปอย่างเมืองจีนเนี่ยไปเมื่อก่อนไปบ่อยมากนะแล้วก็ พวกนี้ก็ไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่เพราะคิดว่าไม่น่าจะมีคนสนใจแต่ว่าก็มีคนสนใจเยอะนะครับแล้วก็อยากให้ ช่วยรีวิวช่วยลอง ไอ้พวกนี้ออกมานะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกกันเนาะ นะฮะ น้ำใกล้เดือดแล้วครับ นี่ครับอยู่ที่ห้องพักโรงแรมนะฮะ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กไฟดับลง ยังครับ ครับก็เอาน้ำร้อนใส่ลงไปนะครับ พอชุ่มๆนะฮะ เดี๋ยวรสชาติมันจะไม่เข้มข้นมันจะจางไป นะก็ปิดฝาไว้ เอาละครับได้เวลาแล้วฮะ เมื่อกี้นี่เอา ส้อมนี่เสียบคาไว้อย่างนี้เพราะว่าตอนแรกเนี่ย ปิดเอาไว้หันไปทำอย่างอื่นอ้าวฝามันหงายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับในการกินบะหมี่ถ้วยบะหมี่กระป๋องนะครับถ้าเมืองจีนถ้วยเขาใหญ่มากเลยเรียกบะหมี่ถังดีกว่าก็เอา ส้อมอย่างนี้เหน็บไว้ครับ มาเปิดดูกัน ดูเหมือนผมจะใส่น้ำน้อยไปหรือเปล่า อ๋อไม่ครับ พอลงไปนี่ก็กำลังชุ่มฉ่ำพอดีนะฮะ แหมหน้าตาเริ่มเหมือนแกงส้ม <laughs> คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่ครับเส้นเหนียวนุ่มนะครับไม่ผิดหวังของ บะหมี่เกาหลีนะครับเหนียวนุ่มนะครับผมว่าแป้งสาลีน่าจะคุณภาพดี นะครับกว่าที่ใช้ในประเทศอื่นแล้วก็อาจจะขั้นตอนด้วย เพราะสไตล์เขาน่าจะชอบกินอะไรแบบเนี้ยเส้นอย่างเงี้ยนะครับ เหนียวนุ่มจริงๆครับ โอ้กิมจิอันนี้รู้สึกจะ เผ็ดเล็กน้อยนะ เผ็ดจะได้ครับ <coughs> เวลาซดระวังสำลัก <coughs> ผมประมาทความเผ็ดไปหน่อยนี่คือจริงๆไม่เผ็ดมากครับเมื่อกี้ มันมีแบบ ไอร้อนๆน่ะ ก็รสชาติไม่ได้เชิงว่าแกงส้มนะก็ เป็นเหมือนกับ เครื่องอย่างเงี้ย มันจะเรียกแกงส้มก็ได้จะเป็นอะไรที่ รสชาติไม่ถึงกับเผ็ด แล้วก็ คือไอ้กิมจิเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเผ็ดโดดไปนะแล้วก็ มันไม่เผ็ดเหมือนต้มยำหรือว่าอะไรเผ็ดๆเมืองไทย มันแบบร้อนๆแบบร้อนแรงอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ออกมาเผ็ดๆนะฮะ ก็จะเรียกว่าแกงส้มแบบข้นๆหน่อยก็ได้นะอาจจะเรียกอย่างนั้น ก็อร่อยดีนะครับแต่ที่ผมชอบคือเส้นนะฮะ แล้วเส้นเนี่ยไปใส่รสอื่นสุดยอดครับนะฮะ ก็ อันนี้ก็รีวิวนะครับทวนยี่ห้อนะครับ กิมจินะครับของนองชิม นะฮะ ก็มีขาย หลายประเทศนอกเกาหลีนะครับ ก็ทิ้งท้ายนี้ครับแล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวเล็กๆน้อยๆแบบนี้ที่คนอื่นเขาไม่ทำกันนะครับมาฝากก็ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืม สมัครสมาชิกนะครับ เราจะได้ มีข่าวมีอะไรได้ไปบอกเล่ากันนะครับสวัสดีครับ